สวัสดีครับวันนี้ KasetTambon พามาดูวิธีการผ่าจำปาดะนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วที่เราได้เลือกจำปาดะที่สุกแล้วนะครับ คลิปถัดมาก็พามาดูวิธีการผ่านะครับ ขั้นแรกนะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือมีดนะครับตัวนี้ อันที่สองก็คือ อันนี้นะครับ กระดาษรองโต๊ะหรือรองพื้นหน่อยนะครับเพราะว่าจำปาดะจะมียางนะครับ อันนี้ก็เอาจำปาดะมาเลยนะครับ อันดับแรกเลยก็คือหาน้ำมันนะครับมาคลุกที่มีดก่อน นะครับเพื่อให้มันลื่นๆนะครับไม่ให้ยางมันติดมีดนะครับ ถัดมานะครับก็คือเรา เลือกด้านที่มันป่องนะครับหรือว่าที่มันนูนขึ้นมานะครับตรงไหนที่มันนูนก็เลือกตรงนั้นนะครับ แล้วก็ผ่าจากตูดมันนะครับตรงนี้เห็นไหมครับ ผ่าจากตูดมัน แล้วก็กดมีด ลงไปพอประมาณให้ทะลุเปลือกนะครับ แล้วก็ลากขึ้นมาจนถึง ขั้วของมันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับส่วนทางฝั่งตูดของมันก็ ให้มันขาดออกจากกันนะครับทีนี้ก็ใช้มือ แบะออกได้เลยครับ ตรงนี้นะครับกดแล้วก็แบะได้เลย จะเห็นว่าแกะง่ายมากนะครับจะแกะง่ายกว่าขนุนนะครับถ้าเป็นขนุนต้องแกะทีละเม็ดนะครับ แล้วก็ตรงปลายมันก็จะมีติดนิดหน่อยนะครับอันนี้เราก็ใช้มีด ตัดตรงข้างๆขั้วของมันนะครับ เลาะค่อยๆเลาะนะครับ ค่อยๆเลาะแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ เราก็จะได้เจาะออกมานะ แล้วก็แบะออกนะครับ ปึ๊บเห็นไหมครับอันนี้ก็จะออกเป็นลูกสวยงามนะครับ แล้วก็เนื้อก็แน่นด้วยนะครับแล้วก็ มีหลายเมล็ดพอสมควรนะครับอันนี้ก็จากที่เราเลือกมาแล้วนะครับอันนี้ก็จะสวยน่ากินพร้อมน่ารับประทานนะครับยังไม่นิ่มมากนะครับเดี๋ยวเราก็มาจะแกะตัวนี้ใส่ ภาชนะแล้วก็สามารถใส่ตู้เย็นเก็บไว้ได้ประมาณ 3-4 วันนะครับหรืออาจจะ1 ถึง 1 อาทิตย์ถ้าซีลดีๆนะครับ สำหรับวันนี้ ใครที่ต้องการจำปาดะนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวจะแนะนำ สถานที่ซื้อกันนะครับช่วงนี้ราคาก็ค่อนข้างถูกนะครับโล10 กว่าบาทจากสวนนะครับ อย่าลืมติดตามช่อง KasetTambon นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ